โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ สัญญาโฮมสเตย์ค่ะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เหมือนจะเป็นคาเฟ่ด้วยมั้ง
โอ้โอ้โอ้คือน้ำตั้งใจมาเพราะว่า
อ๋อไอไอ
โอ้สวยสวยสวย มันสวยนะแต่ปวดจอดรถว่ะ คือห้องนี้เลย
ก็คือห้องนี้เลย
ข้างน้ำตกเลย
ค่ะ อ๋อ มันมีอีกเตียงตรงนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านบ้านเรา ตามไปดูกันนะครับ ครับ ทุกคนตอนนี้เราก็เลยต้องเปลี่ยนร้าน เพราะว่าร้านที่เราตั้งใจจะไปกินมัน crowded มาก
คือถ้าเกิดเพิ่งตายเมื่อกี้รสชาติน่าจะเหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
ตัวนี้คือต้องถ่ายไกลใกล้แค่ไหนนะ ใกล้สุดอะ
ใกล้สุดก็คือคือถ้าเกิดไม่อยากให้มัวก็อยากให้เกินยี่สิบเซนนะ อย่างนั้นแหละประมาณนั้น
อืม
ผัดผงกะหรี่
อือหือ แบบ ส้มมะนาวของจริง
โอ้
นะจ๊ะ
อันนี้อร่อย เผลอๆอ่ะ อร่อยกว่า อีกสองร้านอีก
อร่อยทุกอย่างเลย
เช็คเอาท์อยู่
เราเข้าไปเช็ค ห้องก่อน
มาที่ไหนครับ
ศาลนาจาค่ะ แต่ตอนนี้ร้อนมากเลยเนาะ
ว่ะ แต่เราอยากกินไอ้นี่มากกว่าปะ ข้ามทางม้าลาย วันนี้พี่จองกับคันเลน
สวัสดีค่ะ คันเร่งครับ
โอ้สวยจริงว่ะ โหอยากเอากล้องใหญ่มาเลยอ่ะ
แม่ขอโทษนะคะ
โอ้อลังการอยู่นะครับ ต้องทำยังไง
คือจริงๆที่เนี่ยจะมี องค์ทรง ที่ดังมากที่เราเรียกกันว่านาจา ท่านก็จะถ้าเวลามีพิธีท่านก็จะทำ พิธีตรงนี้นั่งตรงนี้แล้วก็เจิมรถให้อะไรอย่างเงี้ยทำพิธีนู่นนี่นั่นให้ แต่ว่าวันนี้ไม่มีก็เลยจะไม่ได้มีไหว้ข้างในด้วยก็เดินชม เขาส่งอะค่ะจะเอาไอ้ที่เนี่ยเขาเรียกอะไร
หัวหมวก
เออแบบคนนี้จะได้พอได้
เดี๋ยวไปดูความสวยงามของ องค์ใหญ่กัน ไม่กล้าเหยียบเข้าไปเลย
เหยียบได้
เดี๋ยวเราไปดูจากมุมด้านหน้ากัน
ใส่ลงไปเสร็จแล้ว ได้
ที่นี่สมเป็นวิหารแห่งเทพนะครับผมเจอนางฟ้าด้วย
จริงๆอ่ะฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งของการแก้ปีชงแต่ว่า
ก็แก้ด้วย
เขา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 แก้ไปหลายรอบแล้วค่ะก็เลยไม่อยาก
ส่วนนี้เลยเหรอ
เกือบปีช่วยไหมคะ
ที่ชวดครับ
โอเค เชิญค่ะ
วิ เสร็จแล้ว เพราะว่า โอ้อ่ะ นี่มันแมงวันหัวเขียวชัดๆ
ถึงแล้ว Gourmet Backyard จริต เป็นร้านติ่มซำและคาเฟ่ ไปดูกัน น้องคะ พี่กินที่นี่ก็ได้ค่ะ อันนี้อยู่กันที่ น่าจะอ่านว่า Taab หรือ Tab T A T A W B
ครับ แท็บครับ แท็บ
T W A B
แอปหาแอป
Tab Tab แล้วกัน ไปดูกัน
อ่ะ เดินไป ต้องไปสั่งก่อนนะ เมนูก็ โอ้เฮีย search หาเองเหรอ
เขามีแบบเวิร์กช็อปให้ทำ
หอมจัง กลิ่นอะไรไม่รู้
ไปเรียนเปล่า
ถ้าเกิดอยู่อยากนั่งพื้นก็นั่งพื้นได้นะ เราจะจบทริปด้วยการชนแก้ว แล้วก็ชนกล้องชนล้มเลย ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำอ่ะ คนที่ใส่ชุดเจ้าสาวหรือชุดพองๆฟูๆอ่ะ เข้าออกไม่ได้
อันนั้น
ไม่ใช่ไปดู ขาออกอ่ะขาออกเมื่อกี้พี่อ่ะกางเกงเกี่ยว
เอ็นดู แต่สวยนะเนี่ย มาถ่ายย้อนขึ้นไปอะสวย